สวัสดีสมาชิกแฟนเพจสอบบรรจุครูผู้ช่วยอาชีวศึกษาทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้จะมาเฉลยคำตอบของคำถามที่มีอยู่ว่า ข้อใดไม่ใช่ประเภทบุคลากรในสถานศึกษา ที่ได้จัดแบ่งตามระเบียบสอศ.ว่าด้วยการบริหารสถานศึกษา พ.ศ. 2552 มี 4 ตัวเลือกตอบกไก่ บุคลากรอื่น ขอไข่ข้าราชการครู คอควายผู้บริหารสถานศึกษา งองู บุคลากรทางการศึกษา ท่านต้องอ่านโจทย์ดีๆนะครับสำหรับคำถามข้อนี้เนี่ย เขาจะถามถึงข้อใดไม่ใช่นะครับ ประเภทบุคลากรในสถานศึกษาที่ได้จัดแบ่งตาม ระเบียบสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาว่าด้วยการบริหารสถานศึกษา พ.ศ. 2552 นะครับ ท่านจะต้องยึดข้อมูลในการตอบเนี่ยตามระเบียบสอศ.ตัวนี้นะครับ เขาถามว่าข้อใดไม่ใช่ประเภทบุคลากรในสถานศึกษาตามระเบียบนี้นะครับ ฉะนั้นถ้าท่านตอบคำถามโดยการไปยึดข้อมูลตามระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเนี่ย ท่านจะตอบผิดทันที ฉะนั้นคำถามข้อนี้เขาเขียนชัดเจนนะครับว่า ข้อใดไม่ใช่ประเภทบุคลากรในสถานศึกษาตามระเบียบสอศ.ตัวนี้นะครับ ท่านก็ต้องไปอ่านหนังสืออ่านเนื้อหาตามระเบียบสอศ.ว่าด้วยการบริหารสถานศึกษาพ.ศ. 2552 มันจะอยู่ในหมวดของบุคลากรในสถานศึกษานะครับ ก็ไปอ่านเอาเองนะครับ ดังนั้นข้อนี้ ทุกท่านจะต้องเลือกตัวเลือกตอบเป็นข้อ คอควายครับ ผู้บริหารสถานศึกษาไม่ใช่ประเภทบุคลากรในสถานศึกษานะครับ นะ ต้องเป็นคำตอบข้อนี้เท่านั้นนะครับถึงจะถูกต้องที่สุดนะครับ ส่วนกอไก่บุคลากรอื่นขอไข่ข้าราชการครูแล้วก็งองูบุคลากรทางการศึกษาเนี่ย ก็จะเป็นในส่วนของประเภทบุคลากรตามระเบียบสอศ.นะครับ ถ้าท่านเลือกกอไก่ผิดขอไข่ก็ผิดงองูก็ผิดเพราะคำถามถามว่าข้อใดไม่ใช่ประเภท บุคลากรในสถานศึกษาตามระเบียบสอศ.นะครับงั้นจะต้องเลือกตอบข้อคอควายตัวนี้ อ่านคำถามดีๆนะครับว่าเขาถามว่า มันเป็นประเภทบุคลากรในระเบียบหรือในกฎหมายในพระราชบัญญัติอะไรหรือเปล่านะครับไปดู เนื้อหาที่ใช้ในการตอบนะครับก็จะอยู่ตรงนี้นะครับในหมวด3บุคลากรในสถานศึกษาและการบริหารงานนะครับ บุคลากรในสถานศึกษาประกอบด้วยประเภทนะครับ 1. ข้าราชการครูครับ 2. บุคลากรทางการศึกษาครับ และก็สุดท้ายคือบุคลากรอื่นนะครับ รวมแล้ว ระเบียบสอศเนี่ยจะมีประเภทของเขาเรียกว่า ประเภทของบุคลากรในสถานศึกษาเนี่ยอยู่ทั้งหมด 3 ประเภทด้วยกัน ย้ำครับ 1. ข้าราชการครู 2. บุคลากรทางการศึกษา และ 3 ก็คือบุคลากรอื่น ข้าราชการครูเนี่ยก็จะเป็นตำแหน่งที่เกี่ยวข้องกับการสอน นะครับ ก็จะมีครูกับครูผู้ช่วย ส่วนบุคลากรทางการศึกษาเนี่ยก็จะมีตำแหน่งของผู้บริหารสถานศึกษานะครับ ซึ่งก็จะมี ผู้อำนวยการวิทยาลัย รองผู้อำนวยการ แล้วก็ตำแหน่งอื่น ๆ ที่กกสกำหนด สำหรับบุคลากรอื่นนะครับ ในระเบียบตัวนี้ก็จะประกอบด้วยพนักงานราชการ ลูกจ้างประจำลูกจ้างชั่วคราว นะครับ ดังนั้นท่านที่เจอคำถามเมื่อกี้แล้วตอบโดยไปยึดตามระเบียบ พระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 2547 เนี่ยท่านจะตอบผิด ท่านจะต้องดู ข้อมูลตามนี้นะครับ ท่านจะตอบคำถามข้อนี้ได้อย่างถูกต้อง ฉะนั้นเนี่ยอ่านหนังสือไปเนี่ยมันก็จะมีความสับสนว่า เขาจะเอาตัวไหนมาออก เอาระเบียบนี้มาออก เอาระเบียบนี้มาออกหรือเปล่า ไม่รู้นะครับ แต่หน้าที่ของท่านก็คือ ถ้าอ่านหนังสือแล้วเนี่ยต้องจำให้แม่นๆนะครับ อย่าไปจำแบบว่าคิดว่าตัวเองจำได้นะครับ แต่พอไปถึงหน้างานแล้วตอบคำถามอะไรไม่ได้เลยนะครับ นะ คำถามข้อนี้ก็วัด เขาเรียกว่าวัดความจำนะครับ ในการอ่านหนังสือของท่านมานะครับ เฉลยนะครับ ต้องตอบข้อคอควายครับ ผู้บริหารสถานศึกษาไม่ใช่ประเภทบุคลากร ในสถานศึกษาที่ได้จัดแบ่งตามระเบียบสอศนะครับ ไม่ใช่ประเภทนะครับ แต่ถ้าคำถามเขาถามว่า ตำแหน่ง นะครับตำแหน่งในสอศมีอะไรบ้าง ก็จะมี ผู้บริหารสถานศึกษาก็จะเป็นพวกใครครับผอ.รองผอ.พวกนี้นะครับ นะเวลาตอบก็ยึดตามระเบียบตัวนี้นะครับคำถามข้อนี้จึงตอบข้อคอควายครับ มีเวลาว่างอ่านหนังสือเยอะๆจำให้แม่นๆนะครับ ไม่รู้ว่าเขาจะเอาข้อสอบข้อไหนมาออกข้อสอบนะครับ เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ